สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ให้เราได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเปิดในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่1ถึง12 นะคะ อย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้าน จงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้า และไม่ใช่ปากของเจ้าเอง ให้คนต่างด้าวสรรเสริญ และไม่ใช่ริมฝีปากของเจ้าเอง หินก็หนัก และทรายก็มีน้ำหนัก แต่การยั่วยวนของคนโง่ก็หนักกว่าทั้งสองอย่างนั้น ความพิโรธก็ดุร้าย ความโกรธก็ท่วมท้น แต่ใครจะยืนต่อหน้าความริษยาได้ว่าการต่อหน้าดีกว่ารับการลับๆ บาแผนที่มิทำก็ด้วยเจตนาดี แต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริง คนที่อิ่มแล้วย่อมเบื่อน้ำผึ้ง แต่สำหรับคนหิว ทุกสิ่งที่ขมก็กลับ หวาน คนที่ร่อนเร่จากบ้านของตน ก็เหมือนนกที่เร่ร่อนจากรังของมัน น้ำมันและเครื่องหอมทำให้ใจยินดี และความอ่อนหวาน ของเพื่อน มาจากคำแนะนำที่จริงใจ อย่าทอดทิ้งเพื่อนของเจ้า และ เพื่อนของบิดาเจ้า อย่าทอดทิ้งเพื่อนของเจ้าและเพื่อนของบิดาเจ้า และอย่าไปที่บ้านพี่น้องของเจ้าในวันที่เจ้าพบความหายนะ เพื่อนบ้านที่ดี เพื่อนบ้านที่ใกล้ ดีกว่าพี่น้องที่ไกล อย่าทอดทิ้งเพื่อนของเจ้า และเพื่อนของบิดาเจ้า และอย่าไปที่บ้านพี่น้องของเจ้า ในวันที่เจ้าพบความหายนะ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ไกล ลูกเอ๋ยจงมีปัญญา และจงทำให้ใจของข้าพเจ้ายินดี เพื่อข้าจะตอบคนที่ตำหนิข้าได้ คนสุขุมเห็นอันตรายและซ่อนตัวเสีย แต่คนรู้น้อยเดินเรื่อยไป และรักอันตรายนั้น บางครั้งการพูดของเราหรือสิ่งที่เราพูดอาจจะส่งผลต่อคนจำนวนมาก และไม่แปลกที่พระธรรมสุภาษิตตอนนี้ได้เน้นถึงเรื่องของการพูด และชีวิตของคริสเตียนและผู้รับใช้จำเป็นอย่างมากที่ต้องมีคำพูดที่เป็นพระพร ในการรับใช้และในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ เราจะสามารถมีชีวิตที่มีคำพูดที่เป็นพระพรได้อย่างไร จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 1 ถึง 12 กล่าวถึงความจริงของชีวิต โดยการให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตอย่างไร ให้เรามีคำพูดที่เป็นพระพร ในข้อที่ 1 นะคะ กล่าวถึงอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้าน พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นคำเตือนจากพระเจ้า ถึงอนาคตที่จะมาถึงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเรานั้นจะมีอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือไม่ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เช่น คืนนี้เมื่อเรานอนลงแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสตื่นขึ้นมา และอาจจะตายก่อนที่เราจะเห็นวันพรุ่งนี้ หรือวันพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องเลวร้ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา โดยที่เราก็ยังไม่รู้เช่นกัน และยากอบก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้เขียนจดหมายถึงพี่น้องคริสเตียนและบอกความจริงว่าชีวิตของมนุษย์นั้นแสนสั้น และอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว อยู่ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่13ถึง14ได้กล่าวไว้อย่างนั้น ไม่มีอะไรแน่นอนเลย และพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้สอนเราว่าให้เรายอมรับว่าเรานั้นไม่สามารถรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับอนาคตได้ เรามีชีวิตอยู่วันต่อวันเพราะพระกรุณาของพระเจ้าและพระเมตตาของพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เราสามารถวางแผนได้ แต่ในแผนนั้นเราต้องยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่เสมอ อยู่เสมอในชีวิตของเรา ในแผนงานที่เราวางไว้ควรจะสามารถเปลี่ยนแปลงเข้ากับน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อยู่เสมอ ดังนั้นการที่เราจะมีคำพูดที่เป็นพระพรได้ เราอย่าอวดถือวันพรุ่งนี้เลย เพราะการคุยโอ้อวดหมายถึงการพยายามยกย่องตัวเองขึ้นอยู่เหนือคนอื่น และทับถมคนอื่นนั้นได้ ฉะนั้นอย่าให้เรานั้นอย่าอวดถึงสิ่งใดเลยนอกจากพระเจ้า ต่อมาในข้อที่2ถึง4นะคะ ในตอนนี้ก็ได้กล่าวถึงคน3แบบหรือ3ประเภท ที่3คนนั้นไม่พึงปรารถนา ไปที่ไหนก็ลำบาก อยู่ที่ไหนก็ยาก เพราะไม่มีใครอยากร่วมด้วยหรือคบหาสมาคมด้วย คนอย่างแรกคือคนโอ้อวด เป็นคนที่ยกย่องสรรพคุณความดีของตัวเอง พระคัมภีร์สอนว่าจงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้า และไม่ใช่ปากของเจ้าเอง ให้คนตันทีสรรเสริญ ไม่ใช่ริมฝีปากของเจ้าเอง ในข้อที่2นะคะ และในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่มองเห็นความสำคัญของตัวเองน้อยๆ แต่เห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น ดังที่พระเยซูสอนว่าคนถ่อมใจลงจะได้รับการยกขึ้น แต่คนที่ยกตัวขึ้นจะทำให้ต่ำลง คนอย่างที่สองนะคะ คือคนโง่ที่โกรธง่าย พระคัมภีร์เปรียบเทียบกับวัตถุที่หนักมาก คือก้อนหินและทราย แต่ก็ยังสู้ไม่ได้กับคนประเภทนี้ และยากอบก็ได้สอนคริสเตียนว่าให้เราเร็วในการฟัง ช้าในการพูด และช้าในการโกรธ เพราะการโมโหไม่ได้เสริมสร้างชีวิตของเราให้ดีขึ้นเลย และคนอย่างที่สามคือคนที่อิจฉา ริษยา พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ไม่คิด สิ่งที่ไม่ดี คือความโกรธ แต่อย่าอนุญาตให้โกรธได้ ในบอกโดยในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่26ถึง27นะคะ จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกดิน แล้วอย่าโกรธอยู่ อย่าให้โอกาสแก่มัน อย่าให้ถึงตะวันตกดิน แต่ถ้ายังโกรธอยู่ เพราะอาจจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับมันที่เข้ามาฉวยโอกาสเข้ามายุยงให้เราทำบาปได้ และพระคัมภีร์ก็บอกอีกว่าที่แย่กว่านั้นคือความโกรธ ก็ยังมีความพิโรธก็ดุร้าย ความโกรธก็ท่วมท้น แต่ใครจะยืนต่อหน้าความริษยาได้ ในข้อที่4นะคะ ข้อนี้ก็ให้เราเห็นว่า ความพิโรธ ความโกรธ ความอิจฉาริษยาล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ความริษยานั้นร้ายแรง เราจะเห็นภาพที่เกี่ยวกับความริษยาของซาอูลที่มีต่อดาวิด เมื่อคนเราโกรธ ก็จะมีอารมณ์รุนแรงปะทุออกมา จะแสดงอาการที่ดุร้าย สามารถทำได้ทุกสิ่ง และอาจทำให้เรานั้นขาดสติได้ เช่นเดียวกันในบางครั้ง เมื่อเรามีความโกรธ ความอิจฉาอาจจะทำให้เราขาด เมื่อเราโกรธ เมื่อเราอิจฉาอาจจะทำให้เราพูดโดยไม่คิด พูดโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง ในสิ่งที่เราพูด ส่งผลเสีย หรือ อาจจะทำให้คนฟังนั้น อาจจะทำร้ายคนฟังและคนรอบข้างของเราได้ ดังนั้นให้เราดำเนินชีวิตที่จะระมัดระวังในการใช้คำพูดของเราให้ดี เพื่อตัวของเรานั้นจะมีคำพูดที่เป็นพระพรอยู่เสมอ และขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเราทุกคนที่เราจะประกอบด้วยผลของพระวิญญาณ9ผล คือความรักความยินดีสันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จัก เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ความเลวร้ายทั้งสามนั้นที่เรากล่าวข้างต้นก็จะไม่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราได้เลย ต่อมาในข้อที่5นะคะ กล่าวว่าการต่อหน้าดีกว่ารักกันลับๆ ปกติคนเรานั้นเวลาที่จะติเตียนใครมักจะไม่พูดตรงๆกับต่อหน้า อาจจะพูดฝันถึงบุคคลที่3เข้าหูเขา ส่วนคนเฉยๆก็เช่นกัน ไม่พูดย่อๆเมื่ออยู่ต่อหน้า แต่ชดเชยลับหลัง บางคนกว่าจะชดเชยได้ก็ปล่อยให้อีกฝ่ายเสียชีวิตไปแล้ว ในพระคัมภีร์นะคะก็ได้กล่าวถึงความรักย่อมแสดงออกถึงการกระทำ เปาโลบอกว่าให้สวมความรักทับ สิ่งทั้งหมดไว้เพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ และการตักเตือนอย่าเปิดเผยก็คือการเปิดเผยที่ให้ชีวิตหูที่ฟังคำตักเตือนที่ให้ชีวิตจะอยู่ท่ามกลางคนที่มีปัญญาบุคคลที่เพิกเฉยต่อการตักเตือนเตือนสติก็ดูหมิ่นตัวเอง แต่บุคคลที่สนใจการทักท้วงก็ให้ความเข้าใจคริสเตียนต้องกล้าหาญที่จะตักเตือน ต่อหน้าด้วยความรักเมื่อเห็นว่าเขาทำผิด และขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เรานั้นจะเป็นคนที่ซื่อตรงและทั้งต่อหน้าและลับหลัง และข้อที่6นะคะกล่าวว่าบาดแผลที่ไม่ทำก็ด้วยเจตนาดีแต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริงพระคัมภีร์ข้อที่6นะคะกล่าวถึง ศัตรู ที่หมายถึงผู้ที่เกลียดชังและมิตรแท้หมายถึงผู้ที่รัก การตักเตือนของเพื่อนแท้แสดงออกถึงความจริงใจและในพระคัมภีร์นะคะก็ได้กล่าวถึงเพื่อนแท้ที่มีตัวอย่างให้เราเห็นคือตัวอย่างของดาวิดและโยนาธานที่รักกันมากแม้ว่ากษัตริย์ซาอูลพ่อของโยนาธานจะไม่ชอบดาวิดและไล่ฆ่าเอาชีวิตของดาวิดแต่โยนาธานก็ช่วยเหลือเพื่อนของ เขาอย่างเต็มที่ และพระวจนะของพระเจ้าสองข้อนี้นะคะก็สอนให้เราเห็นว่าการติเตียนหรือการเตือนต่อหน้ามุ่งหวังให้เขาแก้ไขย่อดีกว่าการเสแสร้ว่ารักโดยที่ไม่ได้ปริประห้าในสิ่งที่ เพื่อนทำผิด มิแท้อาจจะทำให้เราเคืองใจ แต่ศัตรูนั้นอาจจะทำลายชีวิตของเราได้ดังนั้นการที่เราจะมีคำพูดที่เป็นพระพรได้ เราต้องกล้าที่จะห้ามความคิดหรือกล้าเตือนการกระทำที่ผิด การกระทำที่ไม่ถูกต้องด้วยความหวังดี และในขณะเดียวกันเราต้องเปิดใจรับฟังว่ากล่าวของเพื่อนที่หวังดีต่อเราด้วยเช่นกันต่อมาในข้อที่9ถึง12นะคะตอนนี้ก็กล่าวถึงคนที่ คอยหนุน จิตชูใจเรานะคะหรือคนอื่น โดยเปรียบเทียบกับน้ำหอมที่ทำให้มีกลิ่นชื่นใจ คำแนะนำจากเพื่อนก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเช่นกันในข้อที่9นะคะประเด็นสำคัญที่อยู่ที่นี่ก็คือความจริงใจ คือพระคัมภีร์บอกว่าจงรักกันด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วจงยึดมั่นในสิ่งที่ดีและพระวจนะตอนนี้ก็สอนให้เรารักษามิตรภาพ ไว้ให้ยาวนานเป็นความจริงที่ว่าพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยเหลือ กันในยามลำบากแต่พระคัมภีร์ก็บอกอีกว่าหากพี่น้องที่อยู่ห่างไกลออกไปเพื่อนบ้านของเราก็ช่วยเหลือเราดีกว่าและมากกว่า และพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็ได้เน้นย้ำความจำเป็นของเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด ว่าสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไรดังนั้นให้เรารักษามิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านของเราให้ดี ด้วยการช่วยเหลือและคอยหนุนใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอ และในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าก็หนุนใจเราหลายอย่างถึงการดำเนินชีวิตในการใช้คำพูดที่ใช้อย่างไรเป็นคำพูดที่เป็นพระพรต่อคนอื่นและต่อตัวเราเอง ดังนั้นให้เราดำเนินชีวิต ตามพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่สอนเราในวันนี้ คือการให้มีคำพูดที่เป็นพระพรอยู่เสมอ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังแก่เราทุกคนค่ะ